ก็สวัสดีนะครับวันนี้ผมก็จะไปปั่นจักรยานไปดูเขาแข่งจักรยานกันนะครับที่จังหวัดมุกดาหาร ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอชานุมานนะครับ จากนี้ไปมุกดาหารขึ้นภูมโนรมก็ประมาณ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดกิโลนี่แหละครับ เรามาดูกันนะครับว่าผมไปวันนี้มันจะทันไปดูเขาปั่นขึ้นเนินภูมโนรมไหมครับ นี่ครับ อ่ะตอนนี้เราก็กำลังเดินทางนะครับ ไม่มีไมค์นะครับผมไปตามความรู้สึก <laughs> นี่ครับ ตามความรู้สึกเลย นี่ครับป้ายกิโลก็ อีกสี่สิบหกโลนะครับเหลือ สิบหกโลถึงมุกดาหาร ปั่นคนเดียวนะครับวันนี้ ปั่นคนเดียวนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ถึงดอนตาลแล้วนะครับอำเภอดอนตาลสิบสี่โล แดดร้อนแดดร้อนโคตรโคตรเลย ตอนนี้ก็ ถึงภูผาเทิบแล้วนะครับ สภาพก็ ตอนนี้เราก็ถึงทางเข้ามุกนะแล้วนะครับ เป้าหมายเรานะครับ เป้าหมายเราก็อยู่ตรงโน้นนะ เห็นพระพุทธรูปนะครับตรงโน้นนั่นคือภูมโนรมนะครับเราจะขึ้นไปในวันนี้ นะครับ แต่ว่าตรงนี้ รถวิ่งเร็วมากเลยนะครับ โอเคงั้นเราไปต่อกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ศาลานะครับทางเข้ามุกดาหาร ตรงศาลานั่ง พักเหนื่อยก่อนนะครับ มันแดดมันแดดมันร้อน ปั่นคนเดียวสี่สิบห้าโล ก็ ก็แดดนะครับแต่ว่า แต่ว่ามันก็ เวลาจอดก็มีลมเย็นๆมาอยู่ ก็ นั่งอยู่ศาลานะครับ ศาลาริมทางนะครับ ผมก็พกไอ้นี่มาด้วยนะครับกล้วย สองลูก เอามาไว้กินวันนี้ก็เป็นวันที่หกเมษายนนะครับพอดีที่นี่เขามีแข่งจักรยานนะครับแข่งระดับทัวร์เลยนะครับเขาจะมาจบที่ภูมโนรมที่ผมจะไปวันนี้ครับ ผมก็จะไปดักรอดูเขาแข่งกันนะครับว่าใครจะได้อันดับที่หนึ่งนะครับวันนี้ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบปั่นจักรยานอยู่ บรรยากาศรอบๆครับ อันนี้ก็เป็นทางขึ้นมโนรมนะครับ สงสงสัยเขาจะแข่งจบแล้ว เดี๋ยวเขาลุกขึ้นไปดูข้างบนกัน นี่คือทางขึ้นภูมโนรมนะ เห็นมันจะมีป้ายหนึ่งกิโลเมตรสุดท้ายนะครับ เขาจะกันคนนอก เกมจบหรือยังครับ ว้าย ตรงนี้คือเป็น ขึ้นเส้นชัย นี่ครับ เขาแข่งกันเสร็จแล้วนะครับผมเพิ่งมาถึง โอ้ไม่ทัน ตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่ที่ภูมโนรมนะครับ เขาแข่งจบแล้วผมมาไม่ทัน นี่ก็เป็นนักปั่น ที่เขามาแข่งกัน ฮัลโหล นี่ก็เป็นนักปั่นที่เขาแข่งจบแล้ว ถ่ายรูป โอเค อันนี้นะครับผมก็มาเจอนักปั่นต่างชาติ คนละเรื่องกันนะ <laughs> เออ อันนี้ทีมรู้ใจนะครับ เยี่ยม <laughs> กินแต่นี่ครับ กับน้ำเปล่า อันนี้ก็ทีมรู้ใจ
Twenty one.
จะเข้าภาษายัง
Normally one month. S T V but
Crazy rules. Everybody in the motorbike. Numbers here, numbers here, numbers here, numbers here.
And start seven o'clock.
Yeah, you are full of uh, what the name of the this one? What the start, start, yeah, the full of like you know.
ตอนนี้ก็อยู่ถึงภูมโนรมนะครับ ผมปั่นขึ้นมานะครับ ปั่นจักรยานขึ้นมา นี่ครับ ลมก็เย็นดีตรงนี้